สวัสดีครับคลิปนี้ผมอยู่ที่ห้องสแตมทองบริษัทไปรษณีย์ไทยวันนี้งานประกวดพระของน้องกันชลี งานต่อไปงานประกวดพระของอาจารย์แหม่ม เอฟ ซี ของกันชลีที่มาทุกงาน ไม่เคยขาดเลยนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมนั่งตรงนู้น
ครับ
เอ้ยผมนั่งตรงนู้นผมนั่งตรงนู้นโป๊กโป๊กช่วยกดนี่ เอฟ ซี จากแดนใต้
ครับ
เฮ้ย เอกครับพูดภาษาใต้ได้ไหม
ไม่ได้ครับผมก็อยู่ได้สองปีกว่า
เป็นคนที่ไหน
คนปาน
เป็นคนปราณบุรีจังหวัดประจวบคีรีขันธ์
ครับบ้านอยู่หน้าค่ายธนรัตน์
อ่าไอ้ประจวบนี้ยังไม่ใต้
ก็เห็นว่าประตูเห็นเขาว่าประตูเมืองเมืองใต้นะแดนใต้ประตูทางใต้เข้าใต้
อ่า อ่า
ยังไม่ใต้
วันนี้เอามาประกวดพระที่นี่กี่ครั้งแล้ว
ก็หลายครั้งเลยจำไม่ได้แล้วว่า
อ่า
มาหลายครั้งหลายงาน
หลายครั้งหลายงาน
แล้วก็ ช่วงหลังๆนี่ก็มาหลายเจ้าด้วยที่มาจัดอยู่ที่เนี่ย
คือมาหลายครั้งหลายเจ้าอาจารย์สุรพลก็มาใหญ่ชินบัญชรก็มานี่อาจารย์แหม่มก็มาอาจารย์กัญชลี
อ่า อาจารย์แหม่มยังไม่ อาจารย์แหม่มยังไม่ได้มา
อ่ากัญชลีก็มา
อ่า
อาจารย์แหม่มจะต้องมาตัวมาว่า
ว่าว่าจะมาจะมาลองดู
พร้อมพระกริ่ง
ครับ
นี่นะครับวันนี้เอาพระอะไรมาส่งเข้าประกวดบ้าง
ก็มีชุดเบญจภาคี
ชุดเบญจภาคี
หลังตะกรุดทองคำ
หลังตะกรุดทองคำเป็นงานสายวังดิ
เห็นบางอาจารย์ท่านก็บอกว่าเป็นเป็นเหมือนกับสมเด็จโตเคยมีประวัติว่าท่านไปเก็บพระตามกุมาใช่ไหม
อ่า
พวกพระหลอดพระสุดไอ้ซุ้มกอซุ้มอะไรที่ว่าท่านแตกหักก็ท่านมาตำแต่ส่วนที่ดีก็บางบางอาจารย์ท่านบอกว่าเอาไปฝังในพระสมเด็จมั่งหลัง
อ่า
แล้วนี่ เขาก็เซาะแล้วฝังตะกรุดทองคำแล้วปลุกเสกซ้ำ
เป็นพระพระกรุเก่าเลยแต่ฝังตะกรุดทองคำเข้าไป
ใช่ครับเพราะเพราะว่าผมเอากล้องความละเอียดสูงสูงส่องอ่ะจะเฉดของความเนื้อความเก่าอ่ะจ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 ะแตกต่างกันเลย
อ่า แต่แต่จะเหมือนกับพระกริพระกรุในยุคนั้นเลย
ใช่ครับแต่ว่า ตรงที่ว่าฝังตะกรุดอ่ะก็เหมือนเซาะเซาะแล้วก็เอาตะกรุดฝังเข้าไป
อ่า
แล้วก็เหมือนปิดเข้าไปใหม่อ่ะ
ครับ ใส่ปูนใหม่ปิดเข้าไป
อ่าแต่ว่าผมไปตรวจโลหะทองก็ขึ้นมาเป็นโลหะทองที่ว่าไม่ใช่ทองยุคนี้
อ่า
แล้วก็ขึ้นกล้องดูดูดูผิวของโลหะก็คือหดเหี่ยวย่น
วันนี้มาตรวจสอบกับอาจารย์วิสูตรกี่องค์
ก็ทั้งหมดสิบกว่าองค์
สิบกว่าองค์ ใครเขาเขา
หนึ่งหนึ่งในนั้นก็มีเนี่ยพระชุดนี้ด้วย
อ่าหนึ่งในนั้นผ่านด้วย
ผ่าน
นี่ผ่านไปตรวจธาตุ
ผ่านแล้วก็มาส่งงานประกวดซ้ำอีกทีหนึ่ง
อ่า
ให้อาจารย์ที่ว่าเชี่ยวชาญด้านพระสมเด็จตรวจ
อาจารย์สุเทพ
ใช่ ตรวจซ้ำอีกทีท่านบอกว่าเป็น พระวัดระฆังแต่ว่าแม่พิมพ์บางขุนพรหม
อ่า
น่าจะเป็นยุคยุคต้นเนี่ยยุคเพราะว่าจะบิดบิดเบี้ยวเบี้ยว
ครับ
ทุกองค์
ทุกองค์
บิดบิดเบี้ยวเบี้ยวกับทุกองค์ ท่านบอกบอกว่าเป็น
วิ
วัดระฆังแต่ว่าแม่แม่พิมพ์
บางขุนพรหม
เกศชโย
แม่พิมพ์เกศโย
เก้าชั้น
ครับ เอกได้พระชุดนี้จาก
ชุดนี้ได้จากภูเก็ต
จากภูเก็ต
ครับแล้วแล้วไปให้อาจารย์ชุดนี้เคยเอาไปให้อาจารย์บอยตรวจด้วยด้วยก็ผ่าน
ให้อาจารย์บอยศรีคเนโกปานเมื่อผ่านเหมือนกัน
อ่า ผ่าน
สบายใจได้เอ้ยพี่เอกจับพลังแล้วก็ผ่าน
ผ่านครับ
ให้ให้ดู จับพลัง เราจะให้ดูหน่อยนะครับนี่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 ใครบอกว่าสัตว์จับพลังเหลวไหลนะครับเอกบอกว่าได้พระแท้มาบานตะไทย
ครับซึ่งก็ต้องสวดชินบัญชรด้วย
ต้องสวดศีลมจรได้
ครับ
ถึงจะจับพลังสมเด็จโตได้
ก็ก็ผมสวดทุกวันวันหนึ่งหกเก้าบ้างอะไรแล้วแต่
หกหกจบบ้างเก้าจบบ้างถ้าเป็นแล้วแป๊บเดียวก็เสร็จ
แล้วก็จะไปได้พระโดยแบบแปลกๆผมก็ยืนยันคำนี้ว่าสวดชินบัญชรได้ได้พระ
อ่า ได้พระทั้งสมเด็จโตและพระพิมพ์อื่นๆพระแปลกๆอีก
พระพระอื่นๆก็เหมือนส่วนเหมือนหลวงปู่ทิมก็ผมสวดบูชาดู
อ่า
ก็ถึงได้พระหลวงปู่ทิมมา
มาในราคาจับต้องได้
ครับก็มาแบ่งในราคาจับต้องได้
อย่างชุดนี้แบ่งอองค์เท่าไหร่
ก็ชุด
ไอ้จับไอ้จับไอ้จับพลังพุทธคุณก่อน
จับพลังกันอ่ะอันนี้พระชุดนี้ทันสมเด็จโตท่านปลุกเสกไหม
อ่า
ถ้าทันขอให้ทางออก
อ่า
ถ้าทันขอให้ทางออก
นี่นะครับ วันนี้ก็มาตรวจสอบกับพี่วิสูตรด้วย
ใช่ครับตรวจสองสามทบเลย
อ่า
เอาให้มัน
เอา
ให้มันมัน
ตรวจสอบกับอาจารย์บอยแล้ว
ครับ
พี่วิสูตรก็ตรวจสอบแล้วนี่จับพลังด้วยตัวเองก็ตรวจสอบแล้ว
ครับ ส่งงานด้วยเอาใบ cer อย่างเดียวอันนี้เป็นใบ
อ่า
cer อันนี้ส่งประกวด
อ่า
เพราะว่าส่งประกวดพระสมเด็จอะถ้าว่าไม่สวยเพราะว่าชุดเนี้ยถามจริงว่ามันสวยไหม
อ๋อสู้ชุดอื่นไม่ได้
อ่าสู้สู้ให้เขาไม่ได้แล้วเพราะว่าพระหนึ่งบิดบิดเบี้ยว
คือถ้าคนปลอมพระนะครับเขาเนี่ยไม่ปลอมพระบิดบิดเบี้ยวเบี้ยวเด็ดขาด
ครับ
อ่า
ก็ไม่ไม่ใครมันจะมานั่งปลอมบิดบิดเบี้ยวต้องมาทำให้เบี้ยว
ใครจะมาปลอมพระบิดบิดเบี้ยวเบี้ยว
ต้องให้เบี้ยวเบี้ยวอีกด้วย
เอออย่างนี้ขายลำบากเลย
ครับ
ถ้าเป็นพระดีเขาต้องทำพระดีๆออกมาถ้าคนปลอมพระตรงๆ
ใช่ แต่นี่หน้าบางคนก็ว่าเป็นแม่บล็อกแม่พิมพ์ไม้
เออเข้าใจว่าเป็นบล็อกแม่พิมพ์ไม้นะครับ
อ่าเป็นสมเด็จวัดระฆังแต่ว่า
บล็อกแม่พิมพ์ไม้
บอกบางขุนพรหมเอ้ยไอ้เกตโยเก้าชั้น
ครับ ครับ นี่นะครับเป็นว่าแบ่งปันองค์ละ
ผม องค์ละไม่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 ตอนนี้ไม่ได้แบ่งเป็นองค์ว่าวันเดือนเนี้ยเป็นเดือนของ สมเด็จโต
อ่า
ผมทำเป็นชุดให้
อ่า
ยี่สิบสององค์สองพัน
เฮ้ย
ก็วันวันธรรมนะบัตร
ยี่ ยี่สิบสององค์
สองพัน
องค์ละเท่าไหร่
ก็คิดเอาหน่อย <laughs> งงอะไรมันน่าจะมันน่าจะถึงร้อยหรอ
เอ้ย ยี่สิบสององค์สองพันแสดงว่าได้มาเยอะ
ไม่เยอะหรอกครับแต่ว่าวันเกิดสมเด็จไอ้วันวันวันมรณภาพของท่านร้อย
อ่า
ห้าสิบสามปี
อ่า
ยี่สิบสององค์สองพัน
ยี่สิบสององค์สองพันองค์ละสิบบาทอ่ะ
ไม่ถึงองค์ไม่ถึงร้อยมั้ง
องค์ไม่ถึงร้อย
แต่ถ้าว่าท่านในงบน้อยก็ เก้าองค์เก้าร้อยเก้าสิบเก้า
เก้าองค์เก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาท
อ่าก็เก้าชั้นไงผมก็เลยเอา
อันนี้ผ่านผ่านการตรวจสอบของอาจารย์วิสูตรตาเทพ
ครับนี่ใบ
อ่านให้ฟังหน่อย
ตรวจตรวจมาแล้วสองรอบด้วยซ้ำเพราะว่าใบที่แล้วผมลืม
อ่า อ่า
ผมก็เลยมาตรวจซ้ำอีกที
อ่า
แล้วก็ส่งงาน ใบ cer
ส่งใบเซอร์
แล้วก็ไปที่ผมบอกไปอาจารย์บอยมาแล้ว
ครับ
อ่าก็
นี่นะครับเป็นความตั้งใจของเอกชุมพรที่จะให้ เอฟ ซี
สบายใจ
ได้พระสบายใจ
ผมก็จะได้สบายใจด้วย
พระแพงพระพระถูกไม่ได้หมายว่า พระแท้ไม่ไม่ไม่จำเป็นต้องแพง
ก็ผมบอกแล้วว่าการซื้อขายเช่าพระใน ทั่วประเทศคืออะไรเนี่ยอยู่ที่สองคน
ครับ
คนซื้อกับคนขายถึงผมขายถูกแต่เขาไม่พอใจจะซื้อเขาก็ไม่ซื้อ
ครับ
ถึงผมขายแพงเขาไม่พอใจจะซื้อผมไม่ซื้อ
ครับ
เขาไม่เช่าเขาไม่หาเขาไม่อะไรเพราะว่า
ครับ
ไม่รู้ด้วยด้วยคนหรือว่าด้วยพระหรือด้วยอะไรเราไม่รู้
ครับ
ก็แล้วแต่ผมเปิดราคานี้แหละก็ วัน เดือนนี้เป็นวันมรณะหนึ่งร้อย
ห้าสิบสามสิบห้า
ห้าสิบสาม
ห้าสิบสาม
ครบรอบ
ครบรอบวันมรณะ
วันที่วันที่ยี่สิบสองที่ผ่านมาเนี่ย
ผมก็ไปทำบุญมาหลายที่นะครับ
อ่าอ่าอ่า
อาจารย์พิสุทธิ์ เอกเอก
ครับ
งานของแต่ประกวดพระของแต่ละงานเอกเลือกไปยังไง
หนึ่งแล้วผมเลือกตามตามพี่ก่อนอันดับแรกแล้วที่เหลือผมก็จะไปลองดูว่า
อ่า ได้เรื่องไหม
ก็งานในแต่ละงานเป็นยังไงอะไร
อ่างานประกวดพระมาตรฐานแต่ละงานไม่เหมือน
ไม่เหมือนกัน ไม่ไม่ว่าจะเป็นงานประกวดพระ
ไม่เหมือนกัน
งานตรวจเครื่องวิทยาศาสตร์ ทุก ทุกทุกสถาบันทุกงานทุก
อ่า อ่า
จะแล้วแต่มาตรฐานใครมาตรฐานมัน
อ่า
อ่าเราไม่เราไม่ไม่ไม่พูดถึงไงตรงนี้ก็คือ
อย่าอย่ายึดติดมาตรฐานใคร
อ่าอ่าก็ใครชอบแบบไหนใครชอบงานไหน
เดี๋ยวคราวหน้าจะไปส่งคราวหน้าจะมาส่งพระกิ่งเขาอาจารย์แหม่ม
สวัสดีครับ
มี มีพระกิ่งเดี๋ยวจะมาส่ง <laughs> มาจากชุมพร
ใครใครชอบแบบไหนใครชอบใครใครเป็น เอฟ ซี ใคร
ไปทางนั้นเลย
ใช่ครับพูดง่ายๆก็คือ
เอ้ยแฟนคลับอ่าแฟนคลับเอกมาเยอะมาไกลไหม
ก็มีมีมามันวันนี้ก็มาขอเช่าผ้าหลวงพ่อทิมไป
ได้ไปป่ะ
ก็ได้ผมก็แบ่งให้ไป
อ่า
องค์ละเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาท
อ่าพันหนึ่ง
ก็นั่นแหละก็แบ่งกันไปใช้ก็
อ่า
ผมพอมีเยอะไง
ไม่ไม่เขาจำได้เหรอ
เขาจำได้
หรือหรือหรือ
เขาจำตามรายการ
หรือหรือหรือนัดกันมา
ไม่ได้นัดเขาจำได้จากรายการพี่ไตรเทพเลย
ไม่นะ นี่นะครับเอกชุมพร เอฟ ซี ทางช่องแล้วก็ เอฟ ซี งานประกวด คือการซื้อขายพระของเอกชุมพรนะครับดีอย่างหนึ่งก็คือ ไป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 ทดสอบกันหมดแล้วหมดแล้ว ถ้าใครไม่สบายใจก็วันหลังก็มาทดสอบเองเสียตังค์เอง
อ่าแล้วก็ถ้าไม่สบายใจมากๆก็ ก็ก็เหมือนที่ผมบอกว่าชอบท่านไหน เอฟ ซี เป็น เอฟ ซี ใครก็ชอบอะไรชอบงานไหนใช่
ไปทางนั้นเลย มีคนถามตรงๆมีคนเคยคืนพระไหม ไม่มี
มีแต่ว่ามีมีแต่ว่านานแล้ว
นานแล้ว
แต่ว่าเราไปล้างเลยนะ
เอาไปล้างเสร็จเรียบร้อยแล้วมาคืน ต้องคืนละต้องคืน
ครึ่ง ครึ่งราคา
ครึ่งราคา นี่นะครับถ้าใครไม่คิดว่าไม่แท้ไม่ต้องมาซื้อง่ายเลย
เออแล้วไม่ต้องล้างด้วย
อ่า
ก็แต่แต่แต่ผมที่ผมศึกษาใหม่ๆผมล้าง
อ่า
ล้างเละเทะหมดเลย
ล้างเละเทะหมดเลย
คือล้างเหมือนจะดูผิวดูเนื้อดูมวลสารดูอะไร
ครับ
ผมไม่เป็นพระไง
อ่า
ทางเดียวก็คือล้างต้ม ขัดถูทุกอย่างที่ อยากรู้ว่าข้างในแบบ
เอหรือแท้
เป็นปูนอะไรเป็นปูนแต่ไม่รู้ปูนอะไร
อ่า อ่า
แต่ตอนแรกที่เห็นขาวๆข้างในแม่งปูนพลาสเตอร์อะไรเงี้ยถ้าตอนที่เมื่อหลายปีที่แล้วนะ
อ่า อ่า
ผมคิดผมโดนซะแล้ว
เพื่อให้เข้าใจว่าเราโดนปูนพลาสเตอร์หรือเปล่า
อ่านั่นแหละ แต่ก็ผมเพิ่งมาถึงมาทดสอบพวกความแก่งที่ฟังเสียงแล้วก็มาตรวจสอบงานอะไรตรงเนี้ย
โยนโยนโยนแล้วแก่งไหม
แก่งฟังเสียงเนี่ยเหมือนเหมือนเหมือนท่านใดที่มีพระเยอะๆ
อ่า
ที่ผมเห็นตามคลิปพี่ที่ว่ามีพระในหงในหีบอะฟังเสียงกิ๊กกิ๊กผมรู้แหละ
อ่าเอาอย่างนั้นเราเอา
ก็ปุ๊กกิ๊กปุ๊กกิ๊กแสดงว่า กิ้งกิ้งเสียงมันแก่งไง
ครับ
เวลาเขาลูบลูบพระเอาใน
นี่นี่รูปรูปไปนี่ก็รู้
อ่าก็เหมือนเราฟังเสียงอะไรบ่อยๆพี่มันจะเกิดความชำนาญนะ
ครับ
เหมือนเหมือนพวกเคาะที่เรือนทุเรียนแต่บ้านผม
อ่ะ เฮ้ย
เคาะเคาะรู้ปุ๊บก็สุกเลย
วันนี้พูดถึงทุเรียนเอาหน่อยอันนี้ทุเรียนใคร
นี่แม่ยายผมทำ เขาทำขายตามตาม
ทุเรียนทอด
ทุเรียนทอดแต่ว่าไม่ไม่ค่อยกรอบเท่าไหร่นะเขาผ่านหนามมันไม่ใช่เครื่องมืออุตสาหกรรมไม่ใช่มือ
หวาน
อ่ามือ
อย่างนี้เขาขายถุงเท่าไหร่
ยี่สิบบาท ขายตามหมู่บ้าน
ยี่สิบบาททุเรียนทอดของแท้ บางทีเราเจอ
ส่วนส่วนเองด้วยไงมันก็เลยส่วนเองด้วยมันมันเลยถูกไง
สวนเองด้วย เฮ้ย ผมผมขอความคิดหน่อยทำไมเขาทุเรียนขายขายเป็นลูกแพงทำไมเขามาทอดขาย
เขาขายเป็นลูกที่เขาไปรับสื่อหน้าไปรับหน้าสวนที่ต้นก็ไม่ไม่ไม่แพงนะแต่ว่ามันแพงเพราะกลไกตลาดคือ รับจากทอดบวกกำไรมันต้องบวกกำไรไง
อ่า
ทุเรียนหนึ่งได้แพงทุกวัน
ออกจากสวนเท่าไหร่
สวนโลไม่ถึงร้อยนะตอนนี้
อ่า
แต่ถ้าว่าไปบวกหลายทอดไง
อ่า
ไอ้คนนี้รับไปคนนี้รับไปราคามันต้องบวกไปเรื่อยเป็นกำไรไง
อ่า อ่า
กินส่วนต่างตรงนี้
ถ้าใครวิ่งอยู่แถวชุมพรไม่แพง
ไม่แพงในสวนถ้าไปยิ่งไปซื้อหน้าสวนไม่แพง
อ่า อ่า
โลไม่ถึงร้อยแล้วเนี่ย
อ่า
เพราะทุเรียนตอนนี้มันกำลังออกเลย มาขายบางทีตั้งเปิดท้ายขายตามสวนหน้าบ้านมันตัดปุ๊บเอามาขาย
เอ้ยเดี๋ยวคราวหน้ามาฝากลูกนะ
เดี๋ยวถ้าน่าจะได้
อาจารย์งานอาจารย์แหม่มนะงานอาจารย์แหม่ม
ถ้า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  ถ้ามานะ ถ้ามาเดี๋ยวผมหิ้วมาแน่ไม่ต้องกลัว ทุเรียนนะ
<laughs> อ่า นี่นะครับเอกชุมพรเอกชุมพร ออกคลิปว่าผมขายพระได้ตังค์ไหมถามจริง
ขายได้ตังค์ไหมเหรอตอนนี้มัน มันแรกๆมันไม่มีใครได้หรอกมันมันมันผมที่ผมบอกทุกคลิปอะ
อ่า
ที่บางคนที่เขาหายไปคลิปพี่ผมคิดว่าน่าจะลงแล้วมันยังขายไม่ได้ไง
อ่า
มันมันต้องสร้างตัวตนไปก่อนอะ
อ่า
เหมือนเหมือนเหมือนถ้าเป็นถ้าเป็น นักธุรกิจก็คือการตลาดเราต้องโฆษณาไปก่อน
อ่า
อาจจะมาปุ๊บ ทำคลิปวันแรกปุ๊บขายได้เลยไม่มีทางพี่ ไม่มีใครเชื่อถือหรอก
ไม่มีใครเชื่อถือ
เขาโอนตังไปเลยพี่ก็จะคิดจะส่งพระให้กูหรือเปล่าวะอย่างน้อยๆอ่ะขายไม่ไม่ต้องมากที่หมูที่หมาองค์ละห้าร้อยพันหนึ่ง
อ่า เฮ้ย
อ่ะ
เอกตอนโอนพระไปโอนโอนโอนเขาโอนตังมานี่รู้สึกยังไงองค์แรก ขายได้องค์แรก
ก็รู้สึกว่า ยังตอนนั้นไม่ไม่หนึ่งแล้วยังไม่คนไม่มีคนรู้ว่าใครเป็นใคร
เอกชุมพรไม่รู้จัก
ใครรู้จัก
แต่ตอนนี้เดินงานแล้วมีคนรู้จักแล้ว
ก็มีคนเข้ามาทักบ้างแหละ
อ่า
ก็เหมือนเหมือนเราก็ต้องสร้างไปเรื่อยๆถ้าใครจะหวังว่ามาทำคลิปกับพี่ปุ๊บคลิปแรกขายได้เป็น
เป็นล้านเป็นแสนเป็นเออฟังไว้นะครับไอ้คนที่จะมาว่าคือทุกทุกช่องทางทุกช่องทาง
ยาก ใช่ครับมันไม่มีใครเหมือนเราไปเปิดร้านขายของขายอะไรอ่ะใหม่ๆอ่ะไม่มีใคร
ขายได้
เออมันไม่มีลูกค้าประจำ
อ่า
มันหลักการตลาดง่ายๆมันไม่มีลูกค้าประจำแล้วคนก็ยังไม่เชื่อถือเหมือนเราขายอะไรสักอย่างอ่ะทุกทุกอย่าง คือคนมันไม่เชื่อถือเราต้องสร้างไปเรื่อยๆก่อนอ่ะ
ครับ
มันเหมือน
สร้างตัวตน
อ่าสร้างตัวตน
สร้างตัวตนและน่าความน่าเชื่อถือ
สร้างเครือข่ายอ่านั่นแหละ
อ่า
มันถึงอย่างน้อยๆต้องหลายปีผมทำคลิปกับพี่มาผมนับก็มาสองปีนะ
อ่า
ก็เริ่มมีคนติดตามเริ่มมี คนรู้จักคนทัก
คนทักมากขึ้น
แต่ถ้าว่าจะมาทำคลิปกับพี่คลิปสองคลิปแล้วจะ
ขายพระปังเลย
ทำเลย ทาง
ไม่ต้องมาทำเลย <laughs> อยู่อยู่บ้านเฉยๆดีกว่า
อ่าอยู่บ้านเฉยๆถ้าคิดว่าจะเอามา มาเอาเงินตรงนี้เป็นหลักอ่ะ
อ่า
ถ้าไม่คิดว่าจะ เราต้องให้ไปก่อนเนี่ยเราต้อง สร้างไปก่อน
นี่นะครับ
เขาเรียกปูทาง
เอกชุมพรวันนี้ก็มีชุดนี้เป็นชุดเดียวมาให้บูชา
ใช่ครับพอดีพอดีชุลหุกมาด้วยนะผมก็เลย
อ่า
เอาชุดชุดนี้มาให้ให้บูชาก่อน
อ่า การพระติดรางวัลนี้ดีขึ้นมากไหม
พระติดรางวัลมันก็ดีอย่างนะราคามันก็ถือว่ามันเป็นพระสวย
อ่า อ่า
เราก็จะขายได้อีกในราคาหนึ่ง
ครับ
คนชอบพระติดรางวัลก็ได้
อ่า
แต่ว่าผมก็เน้นว่าถ้าใครอยากจะได้พระติดรางวัลก็ผมเน้น สามสี่งานที่พี่มา
อ่า
ถ้าว่าจะ ให้ผมส่งให้นะ
อ่า
ก็เน้นสามสี่งานที่ ที่ช่องพี่สนับสนุนอยู่
ครับผม
อ่านั่นแหละ
เฮ้ย ต้องต้องเอาช่องผมสนับสนุนเท่านั้นเลยถึงเอฟ
ก็
ซี ชอบ
ไม่รู้เลยผมความคิดของผมนะก็คือช่องพี่เนี่ยสร้าง สร้าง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 เหมือนอะไรสร้าง สร้างวงการเนี่ยเหมือนทุกคนที่ว่าเกิดจากช่องพี่ มีเยอะนะแล้วก็ไป
อ่า
แยกย้ายไปเติบโต
ครับ
อะไรเยอะ ก็ช่องพี่ก็เหมือนเป็นที่ที่พี่ตั้งชื่อเจ้าพระครูไตรเทพนะก็เหมือนเป็นอ่านะพระองค์ครูมันเหมือนกระจายเหมือน
อ่าพระองค์ครู อ่า
เพราะคนที่เกิดช่องพี่ก็เยอะนะที่ผมดูมาแล้วก็แยกย้ายกันไปเติบโต
ครับ ครับ
นะ
นี่นะครับเอกชุมพรก็จะ มาสนับสนุนทางช่องนะครับ
อ่า
ในสนับสนุน ค่าเดินทางมาทำคลิป ผมก็จะเผยแพร่ให้เอกชุมพร ทุกงานที่มาประกวดพระนะครับ
อ่า
ใครอยากจะเจอเอกชุมพรก็โทรหาเบอร์เบอร์อะไร
ก็เนี่ยตามตามเบอร์นี้เลยครับ
ตามเบอร์นี้เลยนะครับตามเบอร์ที่โชว์นี้เลย
อ่า เก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทเก้าองค์
เก้าองค์
แล้วก็ถ้าถ้าถ้าสองสองพันหรือพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าก็ยี่สิบสององค์
ห้าองค์ก็ห้าร้อยนะครับ
<laughs>
อ่าก็ใคร
ไม่เอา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 สูตรนี้พอ
อ่า
เพราะว่าถ้าถ้าถ้าต่ำกว่านั้นมันจะมันจะไม่คุ้มค่าส่งเอา
เอา ไม่คุ้มค่าส่งนะครับ
อ่า
เอกชุมพรได้ราคาทุนมาจริงๆเลยกล้าแบ่งปันนะครับ
ก็แบ่งแบ่งให้ เอฟ ซี ผมแล้วก็ เอฟ ซี ทางช่องพี่เทพแล้วกัน
ครับเดี๋ยวก่อนอันนี้เป็นได้มาจากทางปากใต้
ภูเก็ต
ภูเก็ต
ได้มา ไม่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 กี่ไม่ไม่เท่าไหร่
ไม่เท่าไหร่นะครับ ขอบคุณพี่เอกชุมพรนะครับสำหรับทุเรียน เดี๋ยวจะกินเลยให้หมดทุกอันเลย
แต่มันไม่ไม่ไม่
ไม่กรอบ
มันไม่กรอบมากกรอบมันกรอบมันไม่บางมันไม่เขาไม่ใช้เครื่องสไลด์อ่ะ
อ๋อ เฮ้ยคนกินมีกำไร คนขายขาดทุน
ใช่
อ๋อได้ได้กินทุเรียนหนาหน่อย
หั่นมือหั่นมือหนา
ผ่านมือ ฝีมือชาวบ้านเลย
ครับ
แต่ถ้า
ดูแพ็คอย่างนี้ก็รู้แล้วแถวบ้าน
อ่าแต่ถ้าคุณกินของที่เขาทำนะ บางทีเขาใช้
บางใช้เครื่องสไลด์
ไม่เขาใช้มันบด
ไม่เขาเครื่องใช้เครื่องสไลด์ด้วยเหมือนทำให้มันบางเฉียบเลย
เขาใช้มันบด บางแห่งผมดูเขามีเขาเดี๋ยวนี้
อ่า ใช้อะไรนะ
เมนูอาหารเขาใช้ ข้าวสูตรของห้ากรัมนะครับ
อ๋อ
ถ้าของ เอามัน
มัน
มันสำปะหลังสีขาว
ครับ
มาบดแล้วก็ใส่สีเหลือง
ครับ
แล้วก็ผสมให้เป็น ทุเรียนใส่กลิ่นมาเหมือนเป๊ะ
อ่า เหมือนเป๊ะ <laughs> แต่นี่ของแท้นะ
ของแท้นะครับเดี๋ยวเราจะได้กินทุเรียนทอดของแท้เอ้ยเอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวถ้าใครอยากได้กินนะครับโทรไป เดี๋ยวจะต้องส่งให้นะครับต้องสั่งทีเป็นกิโลนะ
หมดจะหมดยังไม่รู้เขามีเจ้าประจำเขาส่งอยู่ไง
ต้องสั่ง อ่า
เขาจะทำไม่กี่ชุดหรอกเพราะว่ามันทำมือทำไม่ไหวทอด
ไอ้ คนชุมพรก็ได้กินของดีดิ
แล้วก็ส่งตามหมู่บ้านตามร้านค้าตามหมู่บ้าน
เออ โอ้เฮ้ยคนกรุงเทพอด จะกินทีหนึ่งต้องไปซื้อเป็นเป็นถุงถุง
ถุงๆบางๆ
เกือบเป็นเป็นร้อย
เป็นร้อยบางๆด้วยเขาก็ต้องหั่นให้บางๆจะได้
อ่า ได้ได้เยอะ
ต้นทุนมันจะได้ถูกอ่ะ
นี่เอ้ยที่บ้านขายไปยี่สิบเองเหรอ
แค่ขายยี่สิบนะแต่ว่าไม่รู้ไอ้ทางร้านไปขายเท่าไหร่
อ่า
แต่มันขายส่ง
เฮ้ยทางร้านหวังว่าทางร้านคงไม่ได้ดูนะครับ
ครับ
โอเคนะครับขอบคุณครับพี่เอกครับเจอกันงานอาจารย์แหม่มครับ
ขอบคุณ ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ